นี่นะคะเป็นภาพที่เจ้าตัวโพสต์เองด้วยนะคะ
นี่
จอร์จิโอ เปโตรเซียนค่ะ เผยภาพหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดกราม จากการที่ยอดนักสู้ชาวอิตาลีวัย สามสิบห้า ปีนะคะ เพิ่งจะแพ้น็อกบนสังเวียน ONE Championship เป็นครั้งแรก จากการที่โดนซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆกำปั้นชาวไทยค่ะ เตะก้านคอใส่จนน็อกกลางอากาศ ในศึกชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทรายการ ONE First Strike นะคะ เปโตรเซียนเนี่ยมีการโพสต์ภาพหลังจากที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดกรามที่โรงพยาบาลเฟอร์เรอร์พาร์คสิงคโปร์ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นว่ากรามของผมที่หักตอนนี้ถูกซ่อมแซมแล้วด้วยการยึดแผ่นโลหะ การผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี ผมรู้สึกดีขึ้น ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ผมจะอัปเดตอาการอีกครั้ง ด้านของอาเมนเปโตเซียน น้องชายของจอร์จิโอนะคะก็มีการอัปเดตผ่านทางไมเคิลเซียเวโลผู้บรรยายของ ONE Championship ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวได้ติดตามอาการของจอร์จิโออย่างใกล้ชิด
ครับ
ทุกคนเนี่ยเป็นห่วงแล้วก็หวังเพียงที่จะให้เขานั้นกลับมาโดยเร็ว แล้วก็ยังไม่ได้มีการคิดถึงการกลับมาต่อสู้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งในไฟท์ที่จอร์จิโอจะต้องเจอกับเซฟูลักคัมบูกาดอฟเนี่ยซึ่งเป็นนักชกชาวรัสเซียในการป้องกันแชมป์ ไอ เอส เค เอ รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทช่วงต้นเดือนธันวาคม ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่าการแข่งขันในไฟต์นี้จะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่าค่ะ
ครับ
ยังไงก็ต้องเอาเรื่องของสภาพร่างกายให้พร้อมก่อนให้แข็งแรงก่อน
อืม